สำคัญให้พี่น้อง
สวัสดีครับเมื่อนี้ตลาดนัด
พ่อค้าในห้อย
งัว
ทุกท่านนะครับได้รับทราบ
บ้านดอกไม้ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อ
มีสองเรื่องนะครับ อันเรื่องแรกจากเรื่องไปซื้อขาย
ตลาดงัววันที่
นำติดต่อ
ตลาดงัวบ้านดอกไม้ประจำวันที่ 2 มีนาคมสวัสดีครับ
นำฉีดยาได้นะครับ ทุกท่านนะครับได้รับทราบและอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะ
2566 ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อราคางัวจะเป็นไงงัวเข้ามาไป
การรับประกันกันนะครับเนาะ
งัวเข้ามาหลายเนาะ งัวเข้ามาหลายแล้ว
เรื่องอย่างกัน
งัวลงรถบ่พอ ของพอบ่นี่ หลายไปไหนเด้อเนี่ย
แล้วก็
หมื่นกว่าบาท
ก็ต้องขอเบอร์โทร
งัวตัวละหมื่นกว่าบาทพะนะ
กันไว้นะครับโทรติดต่อ
โอ้มีแต่ตัวทอๆกันเลย
กันนะครับจะ
หมื่นกว่าบาท
ตลกหลอกเรื่องกันนะครับเนาะมัน
หมื่นหลายไปแล้วพอหมื่นเท่าไหร่
จะไปเดียวกันนะครับบอกนะครับ
หมื่นพัน15,000เป็นเสียเนาะแล้วแต่สิต่อรองได้พี่น้องงัวราคาบ่แพงนี่ล่ะ ผู้ใดสนใจงัวไป เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
บากจะยัง
เฮ็ดบุญพอบอกพอเวียดว่าไปเนาะ
ในการ
งั้นแล้วพอเอาไปเฮ็ดบุญกับเวียดงัวผู้น้อยนี่ตัวละหมื่นกว่าบาท หาอีกได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเอาขอเบอร์โทรหน่อยพอ เบอร์โทร
ช่วงนี้ครับแต่ตอนนี้ยังนะครับ
ขอเบอร์โทรนี่
ขออนุญาต
จำเบอร์โทรไว้เอาว่าไปหยังเดี๋ยวพอนี่งัวเฮ็ดบุญเฮ็ดทานตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้อง
นะครับเลย
พอซื้อบ่ สนใจวะ
ขอเงินประชาสัมพันธ์
ตัวละหมื่นกว่าบาทเนี่ย โอ้เป็นตะเอาของเราตัวละหมื่นกว่าบาท เนี่ย
เสียแดง
เต้อ๋อ สวัสดีครับห้อยทุกคนห้อยพี่ทุกคนครับสวัสดีสวัสดี เมื่อนี้ ตัวนี้บ่
สาวน้อยครับ8 เดือน
สาวหน่อยพะนะ
ลูกที่เป็นเด็ก
ลูกที่เป็นเด็กอีกด้านหักโอ้ที่เป็นเด็ก
คุณแม่เพิ่น
โอ้คุณแม่โอ้แม่ตัวนี้ตัวนี้ แยกแล้ว
ครับแยกมา
ของเจ้าวะ ของห้อยพี่วะโอ้
เดี๋ยววัน
เท่าไหร่เลยนี่
36ครับ
36โอ้ลูกที่เปิดเอกลงฟรีในเขตร้อยเอ็ด
พี่เขียนเลยเนาะ ไปได้ว่าใกล้รวด
ไปโยกัน
มันย่านเขาระเบิดภาคใต้
คันได้ราคากัน
ครับผม
คันได้ราคากันกับไปคือกัน
ต่อไปส่งไหน
นี่แหละที่เปิดเอกคนนะ3 เด3ที่ตัวอะไรกัน
36ครับ
36เนาะนี่ลูกที่เปิดเอกเด้อแข้งขาเล่าหางเล่ากันเลยเข้าน้อยหนึ่งอยู่
โอ้เชื่อง
งูอีกตั้งหักเชียงพร้อมนี่หามง้อบานออกมาโอ้ลูกงายพร้อมเนาะ ลูกเพียงไปสีแดงองตงเลย แดงจนแสบตาขึ้นมือคนวาวนั่นแหละพี่น้อง นี่ละ30กว่า ราคาแดงจริงๆ ที่เปิดเอกแข้งขาเครื่องดำ
กันตำนี้ทุกอย่าง
รับประกันตำหนิทุกอย่างเลยพะนะ
เชือก
เชียง
ไปหลอดครบ
ใบหลอดครบเนาะ หลอดครบลูกที่เป็นเด็ก อ่ะขอเบอร์โทรให้
096
096
053
053
0201
0201 อ่ะ
ครับว่าอยู่เสรภูมิ
งวดเสรภูมิเมาเด้อตัวเจกต้ม ถามเด้อมันห้อยมันจะจอกจะส่งกะ ตามนั้นล่ะพี่น้อง
ครับ
นี่เป็นยัง
ครับเลย ครับผม
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
32ครับ ครับ
32,000นี่32,000ตัวใหญ่เครื่องแดง
แมนไงสูง140กว่าหมดละ
40บวกเนาะ
แมน
ผสมไปนี่
ผสมตัวไว้เดือนนึงครับ แยกลูกเสือออกขายแล้ว
แยกลูกสกขายแล้วเนาะอ๋อแยกลูกแล้ว
แมนครับผม
เครื่องแดงสูง140กว่าเนาะ แข้งขาต้องเย็นดี หน้าเราก็งามเขาแบบบ่มีโดยธรรมชาติได้หัวหลุนอีกร่างหักเขาก็บ่พอ
แมนหัวหลุนเลยมันมีเขาจัก เขาโบโบเลยเหรอครับ
เขาบ่พอเท่าไหร่ก็
32,000 บาท
32,000 บาทเอาขอเบอร์โทรเนี่ย
062
062
356
356
1804
1804เราได้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวที่3สิไปนี่นะครับ
อ๋อตัวที่สามนี่ไปกันผสมไม่คือตัวสามเนาะ
แมนครับผม
นมซีรับประกันขาถอกขาถกเนาะ
ครับผม
จะจอกจะส่งกะ จะกิโลพี่
100 โลครับ
<laughs> 100 โลกับพุ่นละ
ใต้คือคนว่าเด้อ
100 โลกับพุ่นละแปะพยักพยักถึงอยู่เนี่ย
ส่งมาภาคใต้ก็ได้ว่าจะมีน้ำมันรถ
พยักหอดพยัก พุ่นละอ๋อแปะปะไทยพยักอ่ะ
ว่า เติมน้ำมันให้แล้ว
โอ้ส่งฝากใต้ก็ไปกันว่าจะได้ราคากันเนาะ
ไปเบิดครับในประเทศไทยดิ
ไปเบิดพะนะ ในประเทศไทย
แต่ว่าประเทศอื่นว่าไป
งานไปโยขันได้ค่าเครื่องบิน <laughs> ตลาดน้อยๆคนก็สิซื้อดีอยู่เด้พี่น้อง คนก็สิซื้อดีอยู่เด้ ได้มาซื้อวะเนาะครับ
ว่ามึงอยู่ดิ
เอามึงกับพ่อได้ก็ซื้อรถ แต่ราคาถือกาเป็นได้ตัวนี้คนว่าหลายปานใด30 กว่าป้าตัวนี้เนาะ เนาะ เห็นตะกี้มันโอ้ห้อยในตัวเนี่ย
ครับ
สวัสดีครับห้อยในเปิดร้านไปไหนเนี่ย
34ครับ
โอ้ป้า34
นั่นครับแม่ลูก แม่แดงลูกดำๆลูกขาวๆนั่น
หลายในแม่นั่นน่ะ
สายยัดข้างซ้ายและห้อง32
32แล้วได้ลูกตัวแม่นั่นน่ะ
ลูกแรกครับ
เอาลูกแรกอีกตั้งหากปื้อตัวนี้34สูงเลยเนี่ย104อ่อนๆเนาะ
เอากาเอาหัวหน้ากาเอา
104 103แก่ๆเซียนอ่อนประมาณ
ผมว่าตาพี่อยู่ดอก
<laughs> โอ้ยไปถ่วมหัวผู้ใหญ่ปีไปนี่นะ <laughs> ถ่วมหัวผู้อื่นเขาว่า
กับตัวหมอหัวหน้าไงคนอยู่ดอก
นี่ เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำหางก็เลยเข้าอยู่ยืนงามๆพร้อมพะนะ
เอายืนงาม เพราะว่าลูกบักเคฟเนี่ยแต่ว่ามันบ่มีใบดอก
เนี่ย ลูกโอเค30ตัวไหนก่อน
34ครับ
34,000นมซีงัวสาวเนาะ
เนี่ยบอกทองมาแต่บ้าน34 35คนนี้แต่ว่าเอามาวันนี้มัน
34 35พะนะนมซีพี่น้องนมซีมกล้าไปทายไก่นมซีเด้อ
หนาวกันเลยหลวงปากเอา 34จ้า
ยังไง 34ซะพะนะ แม่นั่นเท่าไดก็แม่ลูกมัน
แม่นั่น32
32คนมึงหุ่มคนมึงหุ่มเราหลายแล้ว
เพราะว่าเราขายยับคนว่าตากแดดหันหน้าไปทางคุณซื้อดอก
ขายหยับ ขายอยากมันว่าอ๋อพวกนี้ครับหนาหุ่นตากแดด
ยับน้อย
เอาขอเบอร์โทรให้ไหนเนี่ย
088ครับ
088
318
318
2792ครับ
2792ห้อยในบ้านดูอาสามารถโทรเช็คโทรถามเราเลยมันห้อยจะจอกจะส่งกับโทรเลยเด้อ
ครับผม ซื้อไปเลี้ยงมันก็เป็นตะซื้อ
โอ้ยเป็นหนังสือตัวน้องสูง103แก่ๆเซียนอ่อนนี่มันห้อยในเฮ้ย นี่ตัวหนึ่งแม่นั่นนะพี่น้อง อันนี้เราแม่ลูกของเราลูกแรกอีกตั้งหากเนาะ ลูก น้องแรกตั้งหากนี่ละนี่ละนี่แม่ลูกลูกเดียวตั้งหากเนาะ เท่าไรก่อนแม่ลูกเนี่ย
นี่แหละครับ32
32แม่ลูก32ตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ <laughs> ตัวละหมื่นกว่าบาทอ้าวโทรเช็คก็ถามหอยในวันดูเด้อ สวัสดีครับหอยไฟบุญสวัสดีครับทุกคน เฮ้ยของหอยไฟบุญไปไหนหอยไฟบุญแม่นี่
46,000ครับ
46,000นะ
หรือพันจีตมบ่
โอ้46,000ตัวละ20,000กว่าเนาะ23,000แล้วได้ลูกแค่ตัวเนี่ยแม่เนี่ย
ตัวเดียว
ตัวเดียวนี้เนาะ
แม่น
มันว่าเป็นลูกแฝด
บ่
<laughs> ไอ้บุญมันว่าเป็นลูกแฝด
ว่าลูกแรก
ว่าลูกแรกพร้อมมานะเครื่องดำนมซี กับขาประกันขาโทขาถอนน้องหอยนะ
โรคถอนประกันตลอดชีวิต
ให้บุญ
แม่น
นี่สูง104อยู่เนาะ104บวก
149พุ่นแล้ว
140บวก140บวกลูกตัวผู้พ่อพันใดละลูก
โอ้โหว่ะ
ลูกพ่อมันผู้ใดลูกมัน
บ่ได้ถามเขา
บ่ฮู้เนาะแต่ว่ามันก็หนามันก็คือกันกับหนาบัก KFC ไว้เป็นสันนี่เนาะ
แม่น
หนาก็จะมีนี่ยืนเทียงดีอยู่
ว่าใส่ก็สิบักปีศาจแดงบักอีเพิ่นพุ่นละ
แม่นอยู่แม่นอยู่ แต่ว่าเฮาก็เอามาเนาะ
แม่น
เท่าใดก็
46
40 46อ้าวขอเบอร์โทรห้อยไฟบุญแน่
087
087
178
178
8764
8764ห้อยไฟบุญสุวรรณภูมิเด้อ
โทรมา
โทรมาเลยห้องห้อยไฟบุญจะจอกจะส่งโทรเช็คด้วยเป็นไงพอ40,000กว่าเนี่ย
เนี่ย
ที่หกต่อร่องเอาไปตกตัวละ20,000กว่าตัวพอ ลูกตัวเดียวอีกตั้งหาก
ว่าลูก
เป็นตะเลี่ยงต่อเราเลยนี่
ว่ามันหนังตอนนี่ป่า น้องตอนี่เด้น้องตอบันสนามบันหนองมังนี่ว่ามันน้องตอจับตัวเด้ แข้งขา
เฮ้ยแข่งขาประกันตลอดชีวิตนะ เราประกันมันหลายเขาเรียกพวกนี้หอยให้บุญ
ขายคุณภาพเด้เอาคุณภาพเด้ ว่ามันขายแบบ
ต่อเลยพอต่อเลยต่อเราเลยผมจะเป็นพยานให้
ปล่อยปลาละเลย
รถไอ้เพิ่นหลายไปไหน
ก็สิลดแน่อยู่ละ
ลูกเราได้ชิกเดือนของไอ้บุญ
ลูกก็ถึงว่า
คนใหญ่เราก็อยากได้เยอะพี่น้อง
3 เดือนว่าลูกมัน
เนาะ ก็มันใหญ่แปะทอแมวดีเนาะ
งัวเถิกมันใหญ่เร็วอยู่แล้วคันลูกเถิก
งานเดียว
คันลูกแม่นั่น
โอ้ เอาไปฝุ่นเนาะเอาไปอันนี้จังน้อยเนาะ
คันลูกแม่จังอย่างไงซ่าแน่วะ แต่ว่างัวลูกเถิกนี่ใหญ่เร็ว
ตัวผู้ใหญ่เด้อ
ตัวเร็ว
หน้าหนาวคนเรามาขอนอยู่พี่เนาะวันนี้เนาะ <laughs> นี่อีกแม่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเปิดหลายมันเลยเนาะหอยเอ้ยนี่ นี่หอยนมนะ เหียป่ะก็เก็บออกนี่นี่ตัวนึงอ่ะ เนี่ย มันได้แปดมาแต่ใส่ล่ะ มันได้แปดน้ำมูดีเนาะ นี่เท่าไรก่อน
27,500
27,000 งัว
ต่อรองได้
ตัวร้องไงแล้ว
กันบ่เฝ้าไปใส่ก็ต่อได้เบิดมือเลย
แล้วลูกเล็กโตแล้วนี่
ว่าแม่สาวว่า 2 ปีครับ
อ๋องัวแม่สาวงัว 2 ปีหนึ่งปื๊ด2
ครับ
ปีโตสูงเนี่ย
มันเขาดอ
สูง103บวก 4
103 บวก
4อ่อนๆ3แก่ๆเนาะประมาณ4อ่อนๆ3แก่นม4เดินยางบ่มีขาถกขาถอนเนาะแนวยางให้เบิ่งเดายางคักๆเลยนี่ 24,000วะไม่20,000ไหนก็
27,500
27,000ต่อรองได้อีกต่างหากน้อยเนาะ
ต่อรองในเบิดมือกันบ่เฝ้า
ง้อมาใส่เนาะ
ว่ามาแต่เกษตรวิสัย
อ๋อเกษตรเฮาใกล้ๆนี่
ครับผมใกล้ๆ
ใกล้ๆนี่นะพี่น้อง27,000เนาะ ผู้ใดสนใจก็ ง้อสาวอีกต่างหากเขาบ่ท่านมีลูกเลยบ่ท่านมีกันมีหยัง
สาว
สูง100เซียนอ่อน3แก่ๆอ๋อขอเบอร์โทรให้แหน่
092
092 965
965 8748
8748 8748อ๋อโทรเจก็ถามของหอยเพิ่นนะเครื่องแดงหางก็เลยเข้าหน่อยหนึ่งอยู่พี่น้อง
48 เครื่องอม
เครื่องอมอยู่ โทรเจก็ถามเอามันหอยมัน
ครับผม
อยากจอกอยากชงกับโทรบอกกันเลย นี่ก็อีกชุดหนึ่งเนาะนี่เนาะหอยปีก็ยังว่าเผานี่เนาะหอยปีมักตัวนี้บ่ หอยปีเอางัวมาบ่เพิ่นเถอะ
มึงครับบ่ได้หยังมาเลย
ซ่อมมึงพะนะ หอยปีงัวเงินแสนลงราคาปีนี้ <laughs> จากแสนขาย90,000กว่าก็มี เปิดร้านวันนี้นี่แต่ละตัวนี่ห้อย
ตอนนี้อยาก40,000ครับลูกสติงเล่ครับ
ตัวนี้ 40,000อันนี้ลูกสติงเล่เนาะ
ครับผม
ตัวนั้นเด้
ตอนนั้น47ลูก31ครับ
อ๋อนี่ลูกเคฟ31อันนี้สติงเล่ใส่
40ครับ
40พอดีเนาะ
47กับ3 40,000ครับ
40,000กับ47เนาะ เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำ งัวสาวหน่อยแขงขาตัวนี้หางเลื่อยเข้าอยู่ นมสีตัวนั้นหางเลื่อยเข้าไปอีกนะ ลูกสติงเล่ก็ลุงเคเอฟเนาะ สูง103บวกอยู่
135บวกคือโตครับ
135บวกอยู่เอาขอเบอร์โทรในห้อย
083ครับ
083 364
364 5091ครับ
5091หอยมาใส่เนาะ
ไอ้พ่นไส้ครับ
อ๋อของงัวควายพ่นงัวพ่นไส้เนาะโทษเจ็ดก็ถามของหอยเพิ่นเด้อการจัดจอกจัดส่งกับโทรบอกแล้วเนาะ
ครับส่งทั่วประเทศ
ส่งพี่ยักโลกกับว่ากันไปส่งตัวประเทศว่าแต่ละค่าบอกกันได้ <laughs> มัน
รถเก๋งเงินก็บาท
จัดจอกจัดส่งจังคอยบอกกันงอ แค่นี้อันนี้ของใครของเจ้า
อันนี้วัวเนี่ย
อันนี้เป็นงัวเนื้อนี่งัวเนื้อเด้อนี่ งัวเนื้อหามีลูกก็ว่ากันไปนี่เท่าใดงัวเนื้อตัวนี้
วัวเนี่ยตัวนี้32
อ๋อ32,000งัวเห็ดบุญเห็ดท่าน
ว่าให้บุญท่าน
ใส่บุญพระเบศ
ครับฝากเลย
บุญพระเบศบุญบวชเนาะแล้วก็บุญแก่เขาว่าไป
ครับผม
นี่
ว่าตัวนี้นี่ตับบ่หวานดีบ่ขมเลยบ่เอาเงินจักบาท
งัวบุญ เอ้ยปลาตัว <laughs> สุว่าเสียวเงินยังมันเป็นกระดูกแห้งแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะสากแล้วนะ มันก็แสบแต่บนตอนล่มมันบุญเอว นี่งัวเนื้อเด้อผู้ใดสนใจงัวเนื้อเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง สูง104อยู่ 4กลางๆนี่แหละเนาะ
ครับ
104
ที่บวกอยู่ดอก
4อ่อนๆกันเป็น3กว่าที่3แก่ๆเนาะประมาณเอาเบอร์โทรงัวเนื้อตัวนี้นะ
092 965
092 965
8748
8748นี่แหละเบอร์โทรงัวเนื้อเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านบุญพอบอกพอเวียดบุญแก่เก่าบุญเอาผัวเอาเมียเนาะขึ้นบ้านไม่ไทยสาราผลวากันไป นี่แหละเด้องัวเนื้อมันหอยมัน คิดฮอดงัวเนื้อกับซื้อใส่บุญใส่ท่านกับเป็นงัวเนื้อท่านแล้วอ้าว นี่วะ นี่งัวอยู่พอเนาะเปิดร้านไหนพรตัวนี้ 37,000นี่ 37,000เด้อนี่ ก็อะไรเฮ้ย นี่วะ เออ นี่37ป่ะ 37,000นมซี สูง104บวกเนาะ104บวกแข้งขายืนเหยียดตรงติดไล่นิดหน่อยเราได้ลูกกี่ตัวแล้วพอ ลูกแรกแยกลูกกันเนาะ
หัวมันสาวทอง
อ๋อมันสาวทองแรกนี่งัวทองแรกเด้อพี่น้องนี่ เครื่องอมดำ เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำห่างเลยเขา นมซี กำไรหาลอยกับขายพะนะงวดแม่มึงหัน เฮ้ยไม่ก็มานี่ เฮ้ย
ตัวนี้ก็จะได้เงิน
อันนี้แม่ลูกรับเลยนี่
แม่ลูกกัน39
อันนี้39,000ปื๊ด39,000ตกเราจะหมื่นกว่าสันตัว แม่นปะ หมื่นกว่าเราได้ลูกตัวแม่นี่ ลูกสาม นี่ พอมันผู้ใดเลยนี่
บ่บ้าน
พอบ้านเนาะบ้านมันก็งามได้คือว่าเนาะบ้านก็งามได้ เครื่องอมดำ หางเลยเขา ลูกตัวสามนะพี่น้องนี่ลูกแก่อยู่นี่ดูดนมจุบๆเลย ดูดนมจุบๆเลย
เกิดวันเจ้าเพี้ยนเอาไปวะ นี่เองง่วง
นี่
เอาไว้เติมเจ้าพันหนึ่งไป
เอา
เปลี่ยนตัวทองเงี้ยคุณไปเดี๋ยวถึงเปลี่ยนตัวทองเงี้ยเตรียมกันได้หักลบหน่อยเท้าหน่อย
นี่ ให้อีกตัวหนึงอ่ะ สาวหน่อยรับไหนนี่สาวหน่อยตัวนี้
เท้าหน่อยนี่ว่าเศร้าสอง
นี่22,000โอ้สูง103 120กว่าเนาะ120กว่า22ขาเหยียดดี
มันก็ได้หาเดือน
น้องสี ไว้ได้หาเดือนปะ แยกแม่แล้วเนาะ
อยากนอน
โอ้นี่แม่นอนอยู่ทั้งนี่
มันไม่อยากลงรถเลยหรอก
แม่หลายไปไหนแม่มันไหน แม่มันหลายไปไหน
ยังไงมันเดียวเศร้าหา
อัน25 22 25 47,000ตัว กันซื้อยกชุดนี่47,000นี่ตัวนี้ก็นี่47,000เนาะให้กันนึงเฮ้ยได้ไหม เรียบร้อยเนาะตัวนี้งั้นปะบ่แม่นเอาขอเบอร์โทรจอเนี่ย
061
061
223
223
9252
9252โทรเช็คก็ถามหอยไปได้หอยมาใส่อาสามารถเนาะ
แม่นมา
โทรเช็คก็ถามหอยไปเด้อมันหอยมันหอย อันนี้อีกแม่หนึ่งนะของหอยเต่าเด้อดีหลายไปได้พอหอยเต่า
15,000ครับ 15,000 15,000
เฮ้ โอ้หมื่นกว่า15,000พะนะ
ต่อได้
เราได้ลูกจักโตแล้วเนี่ย
จักโตแล้วสมมติสองสามโตดอก
หนึ่งสองสามโต
งัวมูนี่ว่าต้องว่าคิดอีหยังมากมายดอกซื้อไปคุ้นคอให้มันอ้วนมากๆมันบ่
แม่นอยู่ง้อบ่ผมเลยนำเลี้ยงเนาะ
ครับมันขาดน้ำเลี้ยง
แยกลูกขายลูกไปแล้ววันเนาะ
ขายดูหมู่ว่านนี่
ขายลูกไปแล้ว
ขายดูมันหมู่ว่านมื้อนึง
ขายลูกวัน10,000พะนะ นี่10,000ขายดีอีกหมื่นกว่ากะอีก15,000ก็ตก25,000ตัวขันบ้านยกชุดอ่ะ
ครับผม
ขันเป็นตะกี้เนาะ
แม่นตะกี้
นี่หางเครื่อง
อันนี้15,000ก็ต่อได้อีกอยู่นี่
15,000 ต่อรองอยู่15,000ต่อไปมาเขาเจ้าที่บ่หลอดปัดซะบ่เนาะยานเขาเจ้าหลอดอยู่เด้อนี่
ด้วยว่า
หลอดบ่ได้ดอก
สตอดมันก็ขี้ได้โพดสมันหลอดเนาะ
หลอดก็บ่ได้เนาะตั้งแต่อัน
มันหูดิว่าเป็นมันว่าหู
เมียนอยู่มันหูอยู่ตั้งหาก นี่ของหอยเต่าเด้อพี่น้องสูง103บวกเนาะ 103 103บวก3แก่ๆอยู่เนาะ
130นี่ ครับ
135 36ขึ้นไปนี่ล่ะแข้งขาเรา
เดี๋ยวมันจอยซื้อง่วงต้อง
จอยซื้อผู้ใดสนใจเอาไปปรุงไปหยังกระบากันไปเนาะแข้งขางาม
แขนขามันก็งามดีว่าลูกมันแขนนั่นตั้นเขาซื้อไปว่า
นมซีเนาะ
นุ่มซีครับ
อ๋อขอเบอร์โทรหอยเต่าเนี่ย
082
082 157
157 4349
4349หอยเต่าบ้านขามอาจสามารถโทรเช็คโทรถามเราเด้องัวเราหอยเต่านี่ราคา
ราคา บอกไงราคางัวขุนนี่เป็นงัวขุน
แมนเป็น
เขาเอาไปเลี้ยงไปขุนไปฉีดยาฉีดยังขุนมัน
ยานั่นยานี่ใส่เนาะผู้เขาเห็ดเป็นข้าวเดียวตึงขึ้นตึงขึ้นมัน
ครับ ขอให้มันอ้วนแต่มันอ้วนมันเป็นราคานี่ดิ
แมนอยู่
ต้องรักสองขึ้นมันจะสิแมน
แมน
มันอ้วนอันนี้มันก็
ขึ้นขึ้นขึ้นมันก็ขึ้นราคาลดแล้ว
ครับขอให้มันอ้วน
เอาไปสนาม
ว่าถามมาขอให้มันอ้วนแต่ว่าม่านนี่ยังว่าต้องไป
ได้เขาก็ยิ้มปุยๆนะ
จะเผาไปเบาถึงบาทต่อไปขอให้มันอ้วนอ้วนขึ้นมาเป็นงวดต้นโตสองอยู่นี่
นี่เราเป็นหอยเรามีเวลาไปขุนเนาะ
ครับ
เราก็ซื้อมาปลูกก็ขายปรับแล้วเนาะหอยเนาะ
แน่ได้กำไรแน่ ก็
แต่ว่าขันผู้ที่อ่านอนาคตเอาไปขุนจังหน่อยมีเทคนิคจังไรก็ว่ากันไปเนาะ
ไป ครับ
เทคนิคไปเทคนิคมั่นการเห็นง้ออ้วนเนาะผู้ดี มานี่มานี่ นี่ ถึกหมื่นกว่านี่
15,000
15,000เอาไปบุมเอา
นี่มักอ้วน
<laughs> นะโปรเจกต์ก็ทำหอยเตาบนเด้อนี่อีกแม่หนึ่งเนาะ ไปร้านไหนเนี่ย นี่วะ
ถ่ายอยู่ห้อง
นี่อีกแม่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปร้านไหน
45ครับแม่ลูก
สีหายลูกมันน่ะ โอ้ลูก คุณลูกยุ่ยไก่ ลูกตัวผู้ตัวเมีย45ลูกตัวสองบ่ นมสีเครื่องอมดำ แข้งขายืนตรงขาตกขาถอนบ่มีกินเพียงดีหญ้าแดงๆก็กินได้ กินหนึ่งสี่สามารถถือกินเนาะพุ่น เลี้ยงง่าย สูง สี่บวกเนาะ40บวก40สี่แก่หานวัน แข้งขา หางเลยเข้าอยู่พี่น้องหางเลยเข้าอยู่ หางเลยเข้าเครื่องดีคุณ เอามาตัวห้อยมานี่ แม่ลูกคมเดียวนี่เนาะนั่นลูกที่ผุนพี่น้อง นั่นลูกตัวเมียเด้อแม่นปะ ลูกตัวเมีย นี่ลูกตัวเมียเครื่องแดงลูกเครื่องแดงพี่น้อง เอาขอเบอร์โทรเนี่ย
061
061
223
223
049
1049ตัวจริงตัวถามมองหอยเพื่อนเท่าไดก่อน
45
45 45,000นี่45,000เด้อนี่ลูกมาไกลกันแล้ว โทษเจกตัวถามมาหอยเพื่อนเด้อ45,000มันหอย จอกจะส่งไปจังค่อยบอกกันไปเลยซื้อขาย มาซื้อวะ
มาซื้อใช่ป่ะ
ไม่ซื้อรถเดี๋ยวราคาไหน นั่นตัวละหมื่นอยู่ทั้งรถผุนหมื่นกว่า เอาไปใช้บุญพระเวท บุญกระจอกกระแจกเอารถเนาะ <laughs> มีบุญมีรถง้อเห็ดบุญอยู่หัน บุญง้อเห็ดบุญพอ ซื้อปันเอาไปปันกันก็ได้ <laughs> หายไปไหนแม่นี่
ครับแม่นี่ไอ้ 12,700
12,700พะนะพอ
ครับแม่งู
แม่ง่วยกลางหัก
แยกลูกออกมา
แยกลูกออก
บ่แยก2-3 หมื่นล่ะ
แยก2-3 หมื่น แม่นอนนี่ดิ
แม่นอนราคาเดียวกัน
ฮะ
ราคาเดียวกัน 12,700 คือกัน
โอ้หมื่นกว่า
ครับต่อได้อีก
เบิดชุดนี่25,000ก็บ่ถึง
แม่น
<laughs> พ่อแม่25,000บ่ถึง เลยลูกกี่ตัวนี่แม่นี่
ลูกสองโตครับแม่น
อ๋อสองตัว
ตัวเดียว
อันนี้ลูกตัวเดียวตั้งหากปื๊ด โอ้ยจอยมันเฮ็ดได้เด้พอรักษาได้ ย่านตัวมัน
กินยากับไปนี่
แม่น
อ้วนบ่ดอก
แม่น กินยาฉีดยาเนี่ยจักหน่อย
กินยา
นี่ หมื่นกว่าบาท
กินยาเนี่ย
ตัวนี้ลูกสองลูกสามนี่ดอกเนาะนี่เนาะ
ลูกสองโต
ลูกสองตัวขันผสมไม่คือตัวสามตัวนี้ลูกตัวเดียวนี่พี่น้องมันเมื่อยมันนอนมาแตะไก่แน่ นอนไม่ยังดอก กูด่ะโอ้สูงทอกันด้วยว่ะ งัวไทยเนาะพี่น้องเนาะงัวไทยสูง103บวกอยู่ เอาขอเบอร์โทรเนี่ยตัวละหมื่นกว่านี่
2
062
989
989
7075
7075ตัวเจ็กตัวถามมองหอยเพิ่นเด้อจัดจอดกระทรงจังคอยบอกกันเนาะ
ครับ
สีส่งไก่ส่งไก่ก็บอกกันไปเด้อตัวละหมื่นกว่าบาท 12,000อ่อนๆต่อไปมากเลยบ่เพียงซะบ่
ครับ
<laughs> เอาเพียงก็สิเอาพอ
บ่ถือใจกันมัน
<laughs> พอเพียงก็เอาพอนะ
ครับ
อยู่นี่ก็สองใบต้นตัว กันเพียงเอาเนาะ
เอาไปสมเอาลูกมันโหลด
หน่วยกันได้ลูก ตรงแม่มาอีกเอาลูกงามๆมันสิบ่ดีไปจังบ่นะ
มันก็สิดีก็ซื้องัวสาวน้อยอยู่ตัว
แม่นอยู่
ราคาก็บ่แพง
บัดหาขายไปแล้วก็อยู่คอกก็สิมีเนาะว่าเนาะ
อยู่ก็มีครับ
หาผู้ใดสนใจขันห้ามมั่วมูลสุดนี้เบิดไปกันอยู่คอกก็มีก็โทรเช็คโทรถามเพิ่นเด้อของห้อยเพิ่นเนาะงัวราคาบ่ถึง 20,000 แต่ว่าขันงัวขึ้นก็สิดีขึ้นน้ำเขาอยู่เด้
ครับก็คือน้ำเขาตัว
แต่ว่าขันช่วงราคานี่ก็เอาโลดอ้าวโทรเช็คโทรถามห้อยเพิ่นเด้อเอากระจอกกระทงกระจ้องคอยเว้ากันเอามันๆห้อยมันๆ วันใบสัญญาได้อีกแล้ว เรียบร้อยจบเกมแล้วโอ้ได้ขายดีตัวละสัญญาตลาดน้อยๆแต่ก็ได้ขายพี่น้อง ใบสัญญาสีกวกๆเลยโอ้ ยังนอกบัดนี่เนี่ย เป็นไรหมานบ่มื้อนี่ใบสัญญาสีกวกๆคือเก่าเลยวะ นี่ยังได้ตอนบักคำแปรกันกินบาทนี่คือยังได้พกถุงอันนี้เนาะฮะเนี่ยอ๋อ เอาตะกี้ก็ว่าเป็นเหล้าอ่ะล่ะ ข้างว่าขายงัวก็ได้วันนี้เราก็ธรรมดาเนาะเอา มันมาก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้ออ้าวสวัสดีครับ